ราคาน้ำมันวันนี้ 2568 การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด ความจริงที่แตกต่างจากที่คิดและการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจที่สุดในราคาน้ำมันวันนี้ ในวันนี้ 16 ตุลาคม 2568 ทางบริษัทปตท.และบริษัทบางจากได้ประกาศปรับลดราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลลง 50 สตางค์ต่อลิตร โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในราคาน้ำมันตัวอื่นๆ การปรับลดราคานี้มาจากการลดภาษีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและขายน้ำมันแต่ละบริษัทได้ตัดสินใจปรับลดราคาเพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์จากการลดภาษีนี้ แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้การปรับลดราคาน้ำมันนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อการขายของบริษัทอย่างมาก แต่กลับส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงราคาขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพ เมื่อเทียบกับราคาก่อนปรับลดกลุ่มน้ำมันดีเซล มีราคาลดลงเป็นทางกลับ ซึ่งส่งผลให้ลูกค้าที่ซื้อน้ำมันดีเซลได้รับประโยชน์มากขึ้น ราคาน้ำมันดีเซลวันนี้ ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีเซล OR เศร้า 43.94 บาทลิตร ดีเซล OR เศร้า 31.44 บาทลิตร ไฮพรีเมียมดีเซล S บางจากเศร้า 46.14 บาทลิตร ไฮดีเซล S บางจากเศร้า 31.44 บาทลิตร แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสงสัย และเป็นปัญหาที่ควรพิจารณาการปรับลดราคาน้ำมันนี้ จะมีผลต่อการผลิตและการขายของบริษัทอย่างไร จะมีผลต่อการขายของบริษัทอื่นๆ หรือไม่ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อน้ำมันแบบอื่นๆ จะมีผลกระทบต่อราคาหรือไม่ มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอย่างไรต่อการปรับลดราคานี้ มาพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันได้